เจนนี่ สปิริตแรง ไม่ยกเลิกคอนเสิร์ต แจ้งแฟนคลับคืนนี้เจอกันเหมือนเดิม จากข่าวสุดระทึกเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม รถของนักร้องชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมลูกสาวคุณแม่และลิลลี่ ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ ระหว่างเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต เหตุเกิดที่ถนน สี่สิบเอ็ด ขาล่องใต้ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพูนพิง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เบื้องต้นผู้โดยสาร เบื้องต้นผู้โดยสารพร้อมผู้ขับขี่ ห้า คน เข้ารับการตรวจร่างกายเบื้องต้น และเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล ไม่พบอาการบาดเจ็บรุนแรง และล่าสุดเจนนี่ก็ยังได้โชว์สปิริต ไม่ยกเลิกงานสำหรับคืนนี้ พร้อมแจ้งให้แฟนๆทราบผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า สองงานคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ หนูยังไหวค่ะ